ที่เราตัดสินใจที่จะไปหย่าเพราะอะไรอ่ะสาเหตุเพราะอะไร
เขาให้เหตุผลอะไรถึงไปหย่าเขา
เขาฝากน้องที่ชื่อทรายอะค่ะ มาบอกว่า เขาจะไปทำงานที่อื่น
อืม
ให้มาหย่านะอะไรเงี้ยไม่งั้นอะ มากลับมาอีกทีประมาณ6-7 ปีนะอันนี้
อ๋อ
ไม่งั้นอะเขาจะฟ้องหย่า
หรือว่าจะไปทำงานต่างประเทศเหรอ
แต่ หนูก็ไม่แน่ใจค่ะอันนี้หนูไม่รู้จริง
อ๋อ
หนูก็เดินไปดูค่ะปีเดินไปดูเลยไปถึงก็พอหนูเห็นหน้าว่าอ๋อเป็นคนที่แบบว่ารู้จักยิ้มให้กันอะไรให้กันก็ หนูก็ใส่เลยค่ะ แล้วเขาก็เลยมาชาร์จมาทำร้ายร่างกายหนูเพื่อปกป้องผู้หญิงคนนั้น
เราใส่ยังไงเราเข้าไปถึงไม่ตบจะตีกระชากลงไปรถหรือทำยังไง
ค่ะเราก็ตบเขาไปค่ะ
นี่ฮะแต่ก็ต้องบอกว่าอดีตเมียคือน้องวิลาวันไปตบหญิงใหม่ของพี่ผู้ชายเขาถูกไหมฮะซึ่งล่าสุดเราไปเจอพี่ผู้ชายแล้วต้องฟังความสองข้าง
อืม อืม
เราก็ไปถามบอกพี่สุทัศน์จริงหรือเปล่าพี่เหมือนกับเลิกปุ๊บพี่มีคนรักใหม่นี่
ค่ะ
เรื่องเลยอ่ะเขาไม่เลิก
อืม
ผม
เพราะอะไร
วันนั้นผมก็บอกประหลัดว่ายังไงเขาก็ไม่เลิก
อืมเพราะอะไร
ผมเชื่อว่าเขาไม่เลิกแน่
เพราะอะไรมันไม่
ก็เงินผมไม่ได้เก็บเลยสักบาทเดียว
เงินไม่ได้เก็บเลยสักบาทเดียวคืออยู่
คือผมไปหาปลาสองคนคู่กัน
ครับผมครับ
ไออีกคนขาย
อืม
ที่หาด้วยกันผมก็ขายของผมเนี่ยให้มันเลย
อืม ครับ อืม
และคนขายเนี่ยต้องขายของข้างร้านเขา
ครับ
ผมก็ให้ไอเนี่ยเอาเงินให้ไปเลย
อืม
ผมไม่ได้จับเงิน
ไม่ได้จับเงิน
3 ปียังไม่ได้จับเลย
อืมอืม
จะให้เปลี่ยนเรื่องอะไร
อืม
มันนอนอ่ะไม่ตรงกัน
อืม
ผมก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้จะเปลี่ยนให้นอนให้ตรงกัน
นอนตรงกันหรือไม่ตรงกันคือไง
คือนอนพร้อมกันเนี่ย
อืมเวลานอน
บางทีอ่ะใช่เขานอนก่อนผมเงี้ยผมนอนที่หลังตัวเองจะเปลี่ยนบ้างไหม
ครับ อืม
จะเปลี่ยนอะไรอ่ะมันเป็นอย่างนี้มันบอก
อืม
ผมเลยบอกว่าเอาทีดิ
อืม
นี่ทำไม คือยายไม่ชอบไม่อะไรเลยตอนมาอยู่อ่ะ
ครับ
ทำไมนี่เปลี่ยนได้อ่ะ
อืม
ใช่ปะล่ะ มันบอกว่ามันไม่เปลี่ยนผมก็เลยบอกว่าเอางี้ มีแค่สองอย่างเปลี่ยนก็เลิกเอาไหน
ครับ อืม
มันบอกมันไม่เปลี่ยน
อืม
ถ้าไม่เปลี่ยนก็ต้องเอาเลิก
ครับ
ผมก็เก็บเสื้อผ้าปุ๊บ
อืม
มาผมบอกว่า5 ปีเนี่ยของนี่ไม่มีอะไรเลยเหรอมึงจะเอาอะไรกูเคยบอกแล้วไงไม่มัน
แล้วผู้หญิงในรถนี่ก็เจอตัวนั้นเป็นใคร
ฮะ
ที่เขาเจอในรถไปตบตีรถพี่
ก็เนี่ยพี่ผม ใช่
ที่เขาอ้างว่า
นี่มันเป็นเรื่องแบบไม่น่าเชื่อเลย
อืม
นอนตรงกันได้ไหมพี่ผู้ชายยอมเปลี่ยนแล้วแต่ผู้หญิงไม่ยอมเปลี่ยนมานอนตรงกันแล้วผู้ชายก็ถามระหว่างนอนตรงกันกับเลิก
ค่ะ
ผู้หญิงก็บอกว่าอะไรนะเขาไม่ยอมเปลี่ยนเวลานอนให้
อืม
โอ้โห
จริงๆเขาก็อยู่กันมา5 ปีแล้วนะ
ละเอียดอ่อนเหมือนกันเนาะเรื่องเวลานอนเนี่ยนะเรานอนไม่ตรงกันอ่ะปะไม่ตรงกันเลิกอะไรเลิก
เออ